สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
พบกับเรา สองคนอีกแล้วนะคะ พี่แพรวกับน้องอาร์มนะคะในวันนี้นะคะเราไม่ได้มากันแค่สองคนนะคะน้องอาร์มแต่เราจะมากับอะไรคะน้องอาร์ม
ใช่ครับ มากับตัวนี้เลยครับ เจ้า Veloz ตัวใหม่ล่าสุดของเรานั่นเองนะครับ
Veloz รุ่นใหม่ล่าสุด
ใช่
รถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัว7ที่นั่งนะคะน้องอาร์มคะสำหรับ
ครับผม
Veloz รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวพรีเมียมเลยนะคะ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างคะน้องอาร์มพาคุณผู้ชมไปดูหน่อยค่ะ
สำหรับรุ่นนี้นะครับก็เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ค่าตัวของน้องนะครับอยู่ที่875,000 บาทนะครับสำหรับออปชั่นนะครับ ก็ภายนอกก็ดู สวยหรูนะครับ โดดเด่นเป็นรถอเนกประสงค์นะครับ7ที่นั่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็มีระบบฟังก์ชันต่างๆ มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคุยให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ
โอ้ยตื่นเต้นจังเลยค่ะ
ครับ ก็รุ่นนี้นะครับมีรองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับ
อ
แล้วก็
ื ม
สามารถเชื่อมต่อบลูทูธมีหน้าจอ
อืม
มีกล้องรอบคัน
อืม
ก็คือสเปคก็คือจัดเต็มไว้อยู่ที่รุ่นพรีเมียมรุ่นนี้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
ราคาไม่ถึง 900,000 ใช่
มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง 360 องศานะคะถุงลมนิรภัยมากถึง 6ลูกนะคะ
6 ตำแหน่งใช่ครับ
แล้วก็มีอะไรอีกคะน้องอาร์มระบบ Safety Sense นะคะของเรานั่นเอง
ถูกต้องครับ ก็วันนี้นะครับอาร์มกับพี่แพรวนะครับ ก็จะพา ทดลองขับเจ้า Veloz รุ่นนี้นะครับ ไปรีวิวที่หอโหวดนะครับ
หอโหวดนะคะ
แล้วก็จะพาชมจุดเด่นแลนด์มาร์คใจกลางเมืองของเราด้วยนะครับ
จุดแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองค่ะ
ใช่แล้วนะครับ แล้วก็จะพาไปไหว้เจ้าพ่อศาลหลักเมืองด้วยนะครับ
อ๋อศาลหลักเมืองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะที่จะ
ใช่แล้วนะครับ
เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ว่าได้นะคะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ
ถูกต้องครับ
ไปเคารพสักการะเพื่อขอพรกันด้วยค่ะ
โอเค ไปกันเลยไหมครับพี่แพรว
ไปกันเลยค่ะน้องอาร์มไปกันเลย
ครับไปกันเลย
มาเถิดอ้ายมาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรอ้อเมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ
โอเค อันนี้ก็จะเป็น จุดดูว่าเราจะไปแลนด์มาร์คตรงไหนนะครับ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะมาศึกษาตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเนาะพี่แพรวขึ้นไปตรงจุดอะไรนะสกายวอล์กนะครับผม อันนี้จะเป็น จุดเด่นของหอโหวดเลยนะครับ
จุดที่น่าตื่นเต้นที่สุด
ใช่แล้ว
ของหอโหวตของเรานะคะ
โอเค ไปเลย
ไปกันเลยค่ะ
โอ้โอ้โอ้ถ้าอยากสุขขอมาร้อยเอ็ดเถิดนา มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้า มีพระใหญ่สูงเยี่ยมเทียมฟ้าผ้าไหมงามตาสาวโสภา ถ
หมดแล้วเหรูอ
กใจ
อันนี้จะเป็นลม
เสียงพินดังแว่วแผ่วมากว้างไกลสุดตาทุ่งกุลาสดใสชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจ ชาวร้อยเอ็ดเป็นผู้มีน้ำใจจะมองแห่งไหนร้อยเอ็ดงามจริง
ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ EP วันนี้นะครับ ก็พวกเราพามาชมหอโหวดนะครับผม <laughs> กับเจ้าเวลอสนะฮะ
เที่ยวหอโหวต
ยังอีก
เที่ยวหอโหวตกับ Toyota Veloz คันนี้เลยค่ะ ซึ่งจะบอกได้เลยนะคะว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยค่ะน้องอาร์ม
ใช่ก็ขับในเมืองก็ประหยัดอยู่ที่ประมาณ18
เที่ยวได้รอบเมืองเลย
กิโลเมตรต่อลิตรไหมพี่แอม
ใช้งานคล่องนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะสำหรับครอบครัวขนาดเล็กค่ะ 7 ที่นั่งกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับก็สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีอยู่สองรุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Smart แล้วก็รุ่นพรีเมียมนะครับ รุ่น Smart ราคาเท่าไหร่พี่แพรว
700,000 กว่าบาท
ก็700,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ
700,000
ตัวท็อปก็700,000กว่าบาท ราคาทั้งสองรุ่นนี้ก็คือ ไม่ถึงล้านนะครับผม
ไม่ถึงล้าน น่ารัก
ก็ สำหรับสเปครถคันนี้นะครับ ก็จะมีระบบความปลอดภัยครบครันมากๆเลยทีเดียวนะครับเหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ
ระบบความปลอดภัยสูงสุด
เป็นรถ7ที่นั่งนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ ขับ ในเมืองนอกเมืองได้สบายเลยทีเดียวนะพี่เดียวครับ
ค่ะ
ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาชมรถของจริงได้นะครับ ที่โชว์รูมโตโยต้าของเรานะครับ
โชว์รูมโตโยต้า
ก็สำนักงานใหญ่ก็ตั้งอยู่ที่ทางไปสารคามนะครับ ตรงข้ามตลาดนัดคลองถมนั่นเองนะครับ
ค่ะหรือว่าจะทักเพจของเราทั้งสองคนมาก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ที่เพจไหนคะน้องอาร์มบอกคุณผู้ชมหน่อย
ก็ถ้าเพจส่วนตัวก็เป็นเพจของอาร์มเลยตัวอาร์มโตโยต้านะครับ แล้วก็ถ้าเพจบริษัทก็จะเป็นโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับผมใช่ครับ
ค่ะหรือไม่ก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจรถค่ะเราก็มีรถทดลองขับให้
ครับ
ได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าโทรหาอาร์มก็จะเป็นเบอร์ 0637528484 นะครับโทรหาอาร์มโดยตรงได้เลยนะครับ
ค่ะ
ปรึกษาโปรโมชั่นแล้วก็แคมเปญต่างๆได้เลยนะครับสำหรับของเจ้าล่ะ
ของแพรก็จะเป็นเบอร์
ช่องทางการติดต่อ
085 นะคะ 546 6599 ค่ะโตโยต้าป้ายแดงนะคะ
โอเค
โปรแดงบายแพรวค่ะ
ใช่ วันนี้ก็รู้สึกว่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวได้ไปชมทั้งหอโหวดนะครับ จุดสกายวอล์กแล้วพี่เนาะแล้วก็ได้มาไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับใช่ครับ
ขอพร
ก็เต็มอิ่ม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยว EP หน้าเราจะพาคุณลูกค้า ทัวร์ไปกับรถรุ่นไหน แล้วก็ ไปที่ไหนเดี๋ยวรอติดตาม
ฝากติดตามเราด้วยนะคะ
ใช่ครับในเพจโตโยต้าร้อยเอ็ดนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ครับ ไปแล้วครับ
มา เถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด เมืองนี้งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรอ้อเมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ